เฮ้ย jett เข้ามา
เข้ามาแล้ว
แฟกอีกแล้ว
Healer down.
ยิงได้26กำลังวิ่งเข้ามาใน C ครับวิ่งเข้ามาใน C สวย
Spike down C.
ace แล้วไหม ace อยู่ตรงข้างหน้า
พี่ไม่พีแล้วผมเป็น พี่สู้เองพี่ไม่พีแล้วผมเป็นมีวันได้อยู่
One enemy remaining.
ขวาขวา
Spike down A.
กูอะ
Last player. One enemy remaining.
Three.
เออก็แค่นั้นแหละไอ้สัส
Stay down. Night night. My ult's ready.
One enemy remaining.
There you are. One down. My ult's ready.
Standing. Spike planted.
No charges left.
One enemy remaining.
เยโด
Oops.
โอ้ยแบ่งแฟดแล้วแฟด
โอ้
Enemy kill.
ผมโดนแฟดอย่างนี้
โดนแฟดเหมือนกัน
โดนไปนัดหนึ่ง
My ult's ready. No charges left.
Spike down B.
อยู่ตรงนั้นมุมขวาเลยพี่
One enemy remaining.
สวยครับ
Thought you try
ขวาขวา
เข้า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 เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ไอ้นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่สองตัวไอ้นี่สองตัว
One enemy remaining.
สวยครับ
Ground.
อะไรกันมากไป
One enemy remaining.
โอ้วิ่ง
Last player standing.
ไปโอ้โหไม่
วิ
มันแพนไม่ทันแล้วมันแพนไม่ทันแล้วแพนไม่ทัน
สวย
สวย
ตายเลยพี่
See ya. Night night.
อุ้ยเป็นไงล่ะ
ตายเลยพี่
See ya. Night night.
อุ้ยเป็นไงล่ะ
ไว้สวยกับตัน
Be faster. Be fast.
มาหน่อยมาหาผมละ
Headshot.
สวย
Healing.
เฮ้ย jett เข้ามา
Ground.
แฟกอีกแล้ว
Healer down.
เฮ้ยเข้าแน่กัปตัน
บีเหรอ
ยิงได้26กำลังวิ่งเข้ามาใน C ครับวิ่งเข้ามาใน C สวย
5
เอ็ดแล้วมั้งเนี่ย
C.
2
เอสแล้วไหม
พูด
เอสอยู่ตรงข้างหน้านั่น
เฮ้ย
One enemy
อู้อู้อู้
ถ้าพี่ต้องการผมจะอยู่ตรงนั้นเสมอพี่ชาย
เอสอยู่ตรงข้างหน้านั่น
เฮ้ย
One enemy
อู้อู้
ล่างผสมล่างผสม จะตายกับขานะเมื่อกี้นะ
โอ้กูกรี๊ดแต่ไม่โดน damage สักหน่อยเลย
โดนผม
Bye. Never left. Be faster.
One enemy remaining.
โดนโอ้มีคนเดือด
เดี๋ยวครับวันนี้ให้กัปตันดีกว่า
ยิงให้น้องหน่อยยิงให้น้องหน่อย
ยิงให้เรายิงให้เรา
เข้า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 ได้เข้าได้เข้าได้
ปลาแล้วรอแป๊บ
เอ็ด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 
บ้าม
อ่ะอยู่ CT 2ตัว
One enemy remaining.
โอ้ย
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เอาอย่างนี้เอ็
Attackers win.